ไล่แมงวันออกเนี่ยเด้อป่ะ
เนี่ยโครงไก่ของอร่อยประจำหมู่บ้านเลยฮะต้องมาร้านนี้เลยนะครับร้านน้ำอ้อยมินิมาร์ทนะครับ ไม่ขายเฉพาะมินิมาร์ทนะขายโครงไก่ด้วยนะ โอ้ชิ้นเนี่ย โอ้ชิ้นใหญ่ฮะKFC แม่งยอมอ่ะบอกเลย นี่นะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับว่าแม่งจะอร่อยขนาดไหนนะ เนี่ยก็ เวลามันจะสุกก็ทำมนุษย์ก่อนนะฮะมนุษย์ ไม่ใช่คนนะคนโอเค นี่ครับ เริ่มแล้วฮะเริ่มเหลืองอำไพถ้าเหลืองอำไพจริงๆมันจะเป็นเหล้ากับโซดาซะมากกว่านะอันนี้ไก่ฮะไก่ นะครับ ไฟก็ยิ่งแรงก็ต้อง ทำการคนนะครับ นี่ฮะ เด็ดน้ำมันก็ พร้อมรับประทานแล้วนะ
อันนี้ยังไม่ได้กรอบเลย
นี่ฮะตูดไก่นะ
เดี๋ยวคอแหละ
โอ้โหเป็นไง บึบบับบึบบับน่ากินไหมครับท่านผู้ชม ยอด อันนี้ที่เขาทอดอยู่ในเนี่ยมีคนจองแล้วนะ เขาสั่งจองทางออนไลน์มาแล้วนะเรียบร้อยครับ โอเค แซ่บกว่าไหน โอ้ของแท้นี่ครับโอ้โหข้างในเนี่ยร้อนอุๆเลยฮะดูฮะดูใกล้ๆฮะอ่ะหมังก็ไปเนี่ยหมังก็ไปเนี่ยไอ้นี่เป็นไงฮะวิลกุดเวลเกอร์
แซ่บครับฟรีครับ กินฟรีอย่างเดียวครับ